สวัสดีครับคุณผู้ชม เอ่อ ครั้งนี้จะเป็น review deck collabo clan collabo นะครับ เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกมันจะเขียนว่าเป็น clan live action ใช่ไหม เออ live action นะครับ จากซึ่งทาง เค เอ็น เค ได้ส่ง เอ่อ deck อุลตร้าแมนสองตัวอันนี้มาให้นะครับ จะเป็นเบอร์ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ อันไหน ศูนย์สี่ วะ สีม่วงจะเป็น ศูนย์สาม นะครับ สีส้มจะเป็น ศูนย์สี่ นั่นเอง ซึ่งก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างซูบูระยะกับ เอ่อ เค เอ็น เค นะครับ มีติดตราตรงนี้อยู่ ก็เป็นตราบูชิโรดด้วยนะครับ ก็ทาง เค เอ็น เค นอกจากจะส่ง เอ่อ td สองตัวนี้มาให้ ซึ่ง clan นี้มันก็ออกแต่ td แหละ แล้วก็ส่งตัวอย่างของพวกสุ่มหลังกล่องมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะให้ดูพวกสุ่มหลังกล่องก่อนละกันเผื่อค่ะ คิดว่าคนน่าจะอยากเห็นมากกว่านะครับ อันนี้ก็จะให้มาครบเซตเลยสำหรับใช้เพื่อการ review นะครับ มันก็จะมีอะไรบ้างอะเนี่ย คือด้วยความที่ผมไม่ได้เล่น clan นี้นะ แล้วก็ผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยอินกับซีรีส์อุลตร้าแมนด้วย คือ สำหรับผมผมรู้สึกว่าอุลตร้าแมนนี้หน้าตาเหมือนๆกันไปหมดเลยกันเลยไม่ค่อยอินเท่าไหร่ นะครับ มีอะไรบ้างเนี่ย ดาร์คิอุลตร้าดาร์คิลเลอร์ฟอสฟิล ก็เป็น ปั๊มทองนะครับ อันนี้ก็ปั๊มทองเหมือนกัน โก อุลตร้าแมนเอ็กดักเน็ต โกโมราอาร์เมอร์ ปั๊มทองเหมือนกัน นี่ก็ปั๊มทองเหมือนกันนะครับดาร์คิลเลอร์ อ๋อ เป็นดาร์คิลเลอร์ธรรมดา กับดาร์คิลเลอร์ฟอสฟิล โอ้โหแบบเห็นไหม คุณผู้ชม หน้าตาแม่งเหมือนกันเลย <laughs> แยกไม่ค่อยออกเท่าไหร่ด้วยความที่ผมไม่ใช่แฟนอุลตร้าแมนนี่แบบรู้สึกดูยากมาก อะไรเป็นอะไร นะครับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย โทเรเกียเทราพลาสมา ส่วนนี้เป็นอุลตร้าแมนซีโร่บิยอน อุลตร้าแมนเอ็กซิสเอ็ก เบต้าสปาร์คอาร์เมอร์ คืออะไรวะ <laughs> คือเป็นคนที่ไม่ได้ตามอุลตร้าแมนเลยเลย <laughs> ไม่ไม่รู้เรื่องเลยจริงๆ อุลตร้าแมนจีอัลติเมทไฟนอล แล้วก็ อุลตร้าแมนซีโร่บิยอน อ๋อ มันจะเป็นบิยอนคิกกับบิยอนธรรมดา มันก็จะมี ดาร์คคิลเลอร์กับดาร์คคิลเลอร์ฟอสฟิล ที่เหลือเป็นปั๊มทอง ไม่ได้มี ก็มีชื่อชื่อท่าตามหลังตัวเลย ก็จะมี ก็สำหรับในชุดนี้นะครับ ก็จะมีอยู่แปดแบบด้วยกัน ก็ไปลุ้นกันเอานะครับ คุณเปิดหลังกล่องว่าจะเจออะไร <laughs> นะครับ ทีนี้มาดูตัว main หลักดีกว่า เดี๋ยวผมจะแกะกล่องเบอร์สามก่อนละกัน เพราะว่าอันนี้กะจะไล่ตามเลข รู้สึกผมจะไม่ได้ทำ review ของกล่องเบอร์หนึ่งเบอร์สองมั้ง จำไม่ได้ว่าทำไมถึงไม่ได้ทำ น่าจะเป็นเพราะเขาไม่ได้ส่งมามั้ง หรือว่าส่งมาเราไม่ได้ของก็ไม่รู้ นะครับ ก็ตามสูตร td นะครับ ก็จะมีเอ่อคู่มือการเล่นซึ่งเป็น playmat ในตัวมาให้ด้วย ซึ่งไม่ได้สนใจอยู่ดี เพราะว่ามันก็เหมือนเหมือนกับ td ทุกตัวนั่นแหละครับ มันก็เป็น deck ที่เหมาะกับผู้เริ่มเล่นใหม่นั่นแหละ ใครที่ เอ่อเริ่มเล่นแวนการ์ดแต่เอาจริงๆนะ ผมว่า ถ้าเกิดคุณชอบอุลตร้าแมนคุณก็ซื้อเล่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดคุณ เอ่ออยากอยากเล่นแวนการ์ด เป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้แค่แบบลองเล่นอะไรอย่างนี้คุณอาจจะข้ามชุดนี้ไปก็ได้ อันนี้แบบแฟนๆอุลตร้าแมนน่าจะชอบกันนะครับ แต่ว่าผมผมคงไม่เพราะว่า <laughs> ผมไม่ได้อินกับอุลตร้าแมนเลยหน้าตาแต่ละตัวก็แบบไม่คุ้น หน้าตาเหมือนเหมือนกันไปหมดเลยอะ ปกติผมไม่ชอบซีรีส์อุลตร้าแมนอยู่แล้วด้วย คือถ้าเกิดเป็นซีรีส์ live action อะไรเงี้ยผมจะชอบไปทางแบบคาเมนไรเดอร์มากกว่า เออ จะว่าไปก็ไม่ได้เช็คเลย เดี๋ยวนี้ช่องเก้าแม่งเอาอะไรมาฉายวะ <laughs> ตั้งแต่ไอ้ Zero One จบไปก็ไม่ได้เช็คเลย ก็สำหรับเอ่อ clan clan live action เออเรียกว่า clan live action แล้วกัน เกือบจะพูดเป็น clan อุลตร้าแมนละ ก็จะเป็น clan ที่มี protect นะครับ คือได้ลงมาปุ๊บคุณก็จะได้ใบ protect อันนี้ขึ้นมือ เอาไว้ใช้เป็น perfect guard นะครับ เอ่อ gift ด้านหลังก็จะมี gift หน้าตาเป็นอุลตร้าแมนมาให้ด้วย แล้วก็เอ่อสุ่มหลังกล่องนะครับ อันนี้ได้เป็นเทราพัดมาเทราไม่ใช่เทราเทราพัดมานะครับ นี้เอ่อเดี๋ยวแยกอันนี้ออกไปก่อน นะครับ ก็จะตามสูตร td นะครับ ก็จะมี trigger พื้นฐานให้นะครับ ดูก่อนได้อะไรมั้ง มี draw มี heal มี cri และมี cri อุลตร้าแมนซีโร่นี่เริ่มคุ้นแล้ว <laughs> นี่อะไรเนี่ยดาร์ลูกิเอลไม่คุ้น นะครับ ก็จะมี cri แปด draw สี่ heal สี่นะครับ แล้วก็จะมี Perfect Guard มาตรฐานให้ ผมไม่รู้ว่า Perfect Guard ของอุลตร้าแมนนี่มันออกชุดก่อนแล้วหรือเปล่าไอ้ดอ พี จี อ่ะหรือว่ามันไม่เคยออก อันนี้ไม่รู้ คิดว่าน่าจะออกชุดที่แล้วมั้ง เพราะแกะกล่องนี้ไม่เห็นมีดอ พี จี เลย ไอใบตัวอย่างที่ส่งเอ่อไอตัวอย่างพี ตัวอย่างหลังกล่องที่ส่งมาก็ไม่มีดอ พี จี น่าจะออกชุดที่แล้วมั้ง ไม่เบอร์สองก็เบอร์หนึ่งอ่ะสักตัวหนึ่ง นะครับ เออถ้าจำไม่ผิดมันจะต้องมีตัวเริ่ม เออ นี่อยู่นี่ตัวเริ่ม ตัวเริ่มเป็น League of Darkness ไอเราก็นึกว่าเป็นครอบครัวอุลตร้าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ <laughs> และที่เหลือก็จะเป็นแบบพวกตัวโครง deck หลักหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะดูแบบทีละเกรดแล้วกัน คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะทำสองสองสองชุดเลยนะครับ ก็คือชุดสามกับชุดสี่ เอ่อตัวตัวหลักนะครับ เป็นอุลตร้าดาร์คคิลเลอร์ อันนี้เอามาเทียบความแตกต่าง ระหว่างหลังกล่องกับหน้ากล่องนะครับ art ไม่เหมือนกันนิดนึง แล้วก็เป็นหลังกล่องเป็นไลท์กรอบปั๊มทองด้วย เทคของ Dark Killer บอกว่าเมื่อลงสนาม blast หนึ่ง soul หนึ่งได้บวกหนึ่งจนจบ turn ชี้ van คู่แข่งหนึ่งใบพลังลบห้าพันถ้า van คู่แข่งเป็นเกรดสามสูงกว่าไอ้นี่บวกขีด้วย ว้าว เมื่อตี van ถ้าพลังของ van คู่แข่งมี แปดพัน หรือน้อยกว่า เลือกเลือก retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบเชี่ยเก่งนี่หว่า เป็นเล่นใบเก่งนะเนี่ยเก่งนะเนี่ย อย่างไอ้พวกของพื้นฐานพวกนี้ผมรวมเป็นกองเดียวกันไปก่อน เป็นพวก พี จี กับ trigger แล้วก็ตัวเริ่มนะครับ ตามสูตร ส่วนตัวนี้เป็น Dark Lugiel Dark Spark เมื่อลงสนาม blast หนึ่ง soul หนึ่งจั่วหนึ่งชี้ van คู่แข่งหนึ่งใบลบหมื่นถ้า van คู่แข่งเป็นเกรดสามสูงกว่าไอ้นี่บวกขีด้วย อีกแล้วเลย อีก text van หรือ rear เมื่อตี van ถ้าพลังของ van คู่แข่งมี แปดพัน หรือน้อยกว่า คุณสามารถ soul charge หนึ่งได้ ลบพลังเยอะกว่าแต่ว่า แต่ว่า อีกเทคหนึ่งมัน เป็นการเพิ่มทรัพยากรแทน มัวได้ดูไอ้พวกใบนี้อยู่ คือกำลังเช็คอยู่ว่าตะกี้ผมเห็น Dark Lugiel แวบๆอยู่อีกใบหนึ่งที่เป็นหลังกล่องเห็นนะหากัน ไอ้นี่เป็น Dark Killer ซ้ำกับไอ้นี่ เอาไม่มีเหรอวะ หลง เออ ไม่มีเว้ย ดูผิด ละเมอ <laughs> นะครับ อ่ะ ผ่านไปก่อน คือสองตัวนี้มัน พูดกันตรงๆ มันคือ Dimension Police สายสัตว์ประหลาดนั่นแหละ เพราะว่าสมัยก่อน Dimension Police ก็จะมีเทคประมาณนี้แหละ ใช้เทคลบพลังฝ่ายตรงข้ามเขาอย่างเช่นไดยูชารีเวิร์สหรือว่าสายสัตว์ประหลาดจำชื่อมันไม่ได้ละซิลมั้ง สายสัตว์ประหลาดซิล อันนั้นก็จะเป็นแนวแบบลบพลังฝ่ายตรงข้ามเขา ซึ่งอุลตร้าแมนสาย อุลตร้าแมนมืดตัวสาย dark พวกนี้มันก็จะเทค คล้ายกัน ลบพลังแต่ดูเก่งกว่า เพราะว่าลบพลังก็บวกขีได้ด้วย ride มาปุ๊บ ลบพลังบวกขีได้ทันที เก่งอยู่เป็นเล่นไปเก่งอยู่ อีกเทคอุลตร้าแมนโทเรเกียเทราพลาสมา เมื่อตี van ถ้าพลังของคู่แข่งมี แปดพัน หรือน้อยกว่า unit นี้บวก ห้าพัน แล้วก็ในการต่อสู้ที่ตี van คู่แข่งไม่สามารถ call normal ลงมากาดได้ อันนอใช้ได้ปะ อ๋อ มันคือไอใบเดียวกับไอหลังกล่องนี่ ใบเดียวกันคนละ art นะครับ เผลอลืมมองกล้องทุกทีมูระดับสายตามัน <laughs> อยู่แค่ประมาณนี้ ดูผิดไปไอ้นี่ก็ให้มาสี่เหมือนกัน จริงๆควรจะ ให้เห็นจำนวนนะนี่ นิดหนึ่ง แต่ van ดูน่ากลัวมากเลยอะแต่ละตัว ลบพลังบวกขี ไอตัวลูกน้องก็น่าจะเล่นกับเทคลบพลังพวกนี้แหละ นะครับไอตัวนี้เป็นเอเทลกาน่าจะเป็นสัตว์ประหลาด van เรียเมื่อตี van ถ้าพลังของคู่แข่งมี แปดพัน หรือว่าน้อยกว่า คุณ retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ ถ้า unit นี้อยู่บนช่อง van ได้จั่วหนึ่งด้วย แสดงว่ามันน่าจะต้องมีเทคอะไรที่ลบพลังจาก rear guard ตอนประมาณเกรดสองได้อย่างเงี้ยเลย ไม่งั้นมันจะใช้เทคอีตัวนี้ไม่ได้จะต้องหาก่อน น่าจะอยู่ในชุดเดียวกันนี่แหละ ไอ้นี่ให้มาสามตัวนะครับสำหรับสัตว์ประหลาดเอเทลกา ส่วนอุลตร้าแมนดักเนตโกโมลาอาร์เมอร์ตัวนี้เทคแวร์ rear เมื่อลงสนามเอา rear ใบอื่นคุณที่มีชื่อว่าอุลตร้าแมนเข้า soul หนึ่งใบ ชี้ van ของคู่แข่งหนึ่งใบพลังลบ ห้าพัน ถ้าคุณนำการ์ดที่ชื่ออุลตร้าแมน X หรืออุลตร้าแมน X X เข้าสู่ soul ด้วย text นี้ คุณสามารถจั่วหนึ่ง skill นี้ใช้งานจากการ์ดชื่อเดียวกันได้เพียง turn ละครั้ง ก็คือกะจะไม่ให้เราลบพลังรัวๆเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวทุเรศไป <laughs> นะครับส่วนอีก text ใน turn คุณถ้าใน soul มีอุลตร้าแมน X หรืออุลตร้าแมน X X X ในชื่อการ์ดอยู่นี้จะพลังบวกอีก สามพัน นะครับ อ๋อ ตัวนี้เองที่จะเอามาใช้เล่นกับเอเทลกาได้ เพราะว่าไออุลตร้าแมน X X X นี่มันตัวไหนวะ ไอ้นี่เป็นลูกิเอล ไอ้นี่อุลตร้าแมนโทเรเกียคนละตัวกัน แต่เหมือนว่าผมเห็นโกโมนา X เป็นสุ่มหลังกล่องนะ เดี๋ยวนะผมว่าผมเห็นอยู่ เออ นี่ไง นี่ เป็นสุ่มหลังกล่องนะครับ art เดียวกันแต่มีปั๊มทองกับไร้กรอบ ต่างกันนิดนึง ตรงนี้ สมโพเมเทีย ไม่ใช่ โทเรเกีย โพเมเทียนี่มันคนละตัวอะไร ไอ้นามาไฟนอลแฟนตาซี ส่วนนี้นะครับอุลตร้าแมนจีดัตเนต จี จีหรือจีดวะ <laughs> อ่า text rear guard นำ unit นี้เข้า soul ชี้ van คู่แข่งหนึ่งใบพลังลบห้าพัน เทคนี้ใช้งานจากการ์ดชื่อเดียวกันได้เพียง turn ละครั้ง ไม่ให้ลบพลังรัวๆได้นั่นเอง ให้มาสามใบ อุลตร้าแมนออฟดักเนตยัด soul หงาย dam นะครับโอ้ ไอไอเทคบ้านๆแบบนี้แหละเก่งนักอะ <laughs> แล้วก็อุลตร้าแมนเอ็กดักเนต เมื่อการ์ดใบอื่นถูกนำเข้า soul ด้วย cost หรือ text การ์ดที่ชื่ออุลตร้าแมน X หรืออุลตร้าแมน X X ในชื่อการ์ดชี้ van คู่แข่งหนึ่งใบพลังลบสามพันถ้าคุณ ยังไม่เคยหงาย dam ด้วย text นี้ ด้วยเทคของคุณ อ๋อ อ่านใหม่แล้วกัน เมื่อการ์ดใบนี้วิ่งเข้า soul ด้วย cost หรือเทคของการ์ดที่ชื่ออุลตร้าแมน X หรืออุลตร้าแมน X X X ชี้ van คู่แข่งหนึ่งใบพลังลบสามพันถ้าคุณไม่เคยหงาย dam ด้วยเทคนี้ ให้หงาย dam หนึ่งด้วย นะครับ คือใช้คือใช้ใช้ตัวนี้สองครั้งใน turn เดียวไม่ได้นั่นแหละ ใช้ได้ turn ละครั้ง นะครับ เออุลตร้าแมน X เดี๋ยวนะ หรือว่ามันจะเป็น trigger วะ เดี๋ยวนะ นี่เป็นอุลตร้าแมนซีโร่ อ๋อ เป็นดาร์กดาร์กลูกิเอลเป็น trigger นี่เอง ซีโร่ดักเนส อ๋อ นี่ไงอุลตร้าแมน X เป็น trigger ไอ X X นี่มันตัวไหนวะ หรือว่ามันจะเป็นดอ พี จี ที่ออกในสักชุดหนึ่งวะ จำไม่ได้แล้วแบบนะ <laughs> อ๋อ นี่คือ X Darkness นี่คือ X Darkness ใส่เกราะ เป็นโกโมล่าอาร์เมอร์ อุลตร้าแมน X หรืออุลตร้าแมน Exit X ตอนนี้ผมเจอแค่อุลตร้าแมน X ไอ้ Exit X นี่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนวะ อาจจะอยู่ในชุดเก่ามั้ง ไม่เห็น นะครับ ก็อันนี้ก็คือชุดของ เบอร์สาม เท่าที่อ่านเทคคร่าวๆก็คือไม่มีอะไรมาก ถ้ายืนเกรดสองทำไงก็ได้ลบพลังเขาให้ได้ แล้วก็จะได้ใช้เทคของโกโมล่าอาร์เมอร์กับเอกับ เอเทลกาที่จะตี retire ตีจั่วอะไรก็ว่าไปในช่วงต้นนะครับ เสร็จแล้วค่อยรอปิดสกอร์ด้วย ตัวใหญ่อย่างสองตัวนี้ซึ่ง เอ่อ Dark Killer กับ Dark Lugiel Dark Spark สองตัวนี้คือ ride ลง van ปุ๊บ ลบพลังเขาบวก ถ้าฝ่ายตรงข้ามเป็นเกรดสามบวกคีเราด้วย แล้วก็ฉกเข้าไปแค่นั้นเอง หลักๆก็คือจะเล่นอยู่ที่การลบพลัง นะครับ ลบพลังฝ่ายตรงข้ามเขา พอเราลงใบอื่นมามันก็จะเกิด text effect ให้กับของเรา มีทั้งบวกพลังบวกคีอะไรก็ได้จั่วได้ไง ได้จั่วได้ยิงอะไรก็ว่าไปนะครับ ตาม ตามสูตรแบบเอ่อฮีโร่สีดำก็จะเล่นกันประมาณนี้ ไม่ เหมือนเอาคอนเซปต์ของ Dimension Reverse กลับมาเล่นใหม่ กับพวกสายสัตว์ประหลาดของ Dimension Police นะครับ น่าสนใจทีเดียว นะครับ ชิรายุกิทำแบบนี้ไม่ได้นะ ชิรายุกิได้เดินลบพลังอย่างเดียวแล้วก็แห่เลย จะมาคนละทางกัน นะฮะ อันนี้ก็คือชุด ศูนย์สาม เบอร์สามนะครับ ส่วนต่อไปเป็นเบอร์สี่ เดี๋ยวผมเอาไอ้พวกหลังกล่องมาเช็คดูก่อนนะ โอเค ก็สุ่มหลังกล่องของชุดเบอร์สามนะครับ ที่เป็น อยู่ในกลุ่มเดียวกับเบอร์สามมันก็จะเป็นพวกเอ่อ Dark Hero พวกนี้ นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเอ่อเบอร์สี่พวกนี้ ซึ่งก็ไม่รู้จักสักตัว <laughs> เลยจะเป็นอะไรที่ review ลำบากลำบนหน่อย เก้าอี้ผมก็ไม่ดี แม่งปรับปรับความสูงไม่ได้ ปรับแล้วพอไปนั่งปุ๊บมันก็ เอ่อความสูงก็ลดลง สุดท้ายก็ต้องยืน review นี่แหละวะชัวร์สุดชัวร์สุดละ เมื่อยแล้วค่อยนั่งเอา อ๋อ อันนี้เป็นสนามไม่มีอะไรนะครับ จริงๆหลังกล้องนี่โต๊ะรกมากเลยนะบอกให้ <laughs> ไม่ให้เห็น อึ๊บ ลืมไปมันต้องถอดด้านนี้ก่อนนี่ว่ะ บ้าจริง โอเค เอ่อ เดี๋ยวดูด้านหลังก่อนแล้วกันนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น Clan Protect เหมือนกัน เพราะงั้นก็จะให้ Gift Protect มานะครับ แล้วก็จะมีสุ่มหลังกล่อง อันนี้ได้เป็น Zero Beyond ปั๊มทองนะครับ ไม่เป็นไร ก็จะให้กิฟต์มาด้วย เพราะว่ากิฟต์ต้องใช้เล่น เพราะเวลาได้แวนเป็นเกรดสาม ตัวไหนที่มีกิฟต์เราจะได้กิฟต์แบบนี้แหละขึ้นมือ อันนี้เป็นกิฟต์ Protect นะครับ เก็บไปก่อน เอ่อ เดี๋ยวดูเอาตัวเริ่มออกมาก่อนแล้วกัน ตัวเริ่มชื่ออะไรวะ อุลตร้ากาแล็กซี่ ชื่อ อุลตร้ากาแล็กซี่ไฟท์นิวเจเนเรชั่นฮีโร่ ชื่อมันยาวมาก เอาสกุลินพันเลย แล้วก็จะมีอะไรนี่ รอสโซคิก บลูอัปเปอร์คัตเป็นคีเหมือนกัน ฮิลเป็นอุลตร้าวูแมนกีโจ แล้วก็ เฮ้ย กล่องนี้ให้ดอพีจีมาเลยวะ อุลตร้าแมนรีบูท ใช่ไหม มันบังคับไกลๆว่าต้องซื้ออย่างละกล่องเลย <laughs> นี่ยังให้ดอพีจีด้วยยังโหด เอ้ย อวยหรือเปล่าเนี่ย ทำไมกล่องเบอร์สี่แม่งให้ดอพีจีมาเลยวะ เออ แต่ก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องแบบรอสุ่มหลังกล่องอะไรอย่างงี้ เพราะว่าสุ่มหลังกล่องนี่มันเคี้ยวมากไปหน่อย เออ เดี๋ยวผมเช็คอีกนิดนึง เผื่อจะมีพวกตัวแบบโนเทคอะไรอย่างงี้ คิดว่าไม่น่ามีมั้ง ตัวโนเทคน่าจะออกแบบชุดแรกๆไปแล้ว ใช่ออกไปแล้ว นะครับ เอาละ มาดูที่ตัว main เกรดสามนะครับ อุลตร้าแมนจีด Ultimate Final เมื่อลงสนามหาอุลตร้าแมนจีด Solid Burning จากกองหนึ่งใบ call ลง rear แล้วสับกองนะครับ อีกเทคบอกเมื่อตี van ถ้ามีอุลตร้าแมนจีด Solid Burning อยู่บนช่อง rear guard blast หนึ่ง soul หนึ่งยูนี้บวกหมื่นห้าบวก drive จนจบ turn แล้วก็เทคสุดท้ายถอด soul หนึ่ง ยูหนึ่งคูณหนึ่งใบพลังบวกหกพันจนจบ turn อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์ Dimension Police พื้นฐานเลยก็คือ van เก่ง นั่นเอง มีเทคบวกพลังบวก drive แต่ไอตัวนี้คือแจกพลังเพื่อนได้ด้วยนะครับ น่าสนใจทีเดียว อันนี้ก็หาอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนจีด Solid Burning เดี๋ยวนะ ดูก่อนว่าในชุดนี้มันมีปะวะ นะให้มาสี่ อ๋อ ไอนี่เป็น Exit X Zero Beyond อ๋อ Exit X อยู่นี่ ไอตัว ไอตัวที่จำเป็นต้องใช้ในกล่องที่แล้วมาอยู่ในกล่องนี้ โอเค อ๋อ นี่ไง จี Solid Burning มาดูกัน อุลตร้าแมนจี Solid Burning เมื่อลงสนาม soul blast หนึ่งอยู่นี้บวก ห้าพัน จนจบแบตจนจบ turn ถ้า van เกรดสามหรือสูงกว่า คีย์ของ คีย์พื้นฐานของอุลตร้าแมนจี Ultimate Final จะเป็นสองจนจบ turn อู้ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าเวลามันเล่น ลง Ultimate Final ลงมา หา Solid Burning จากกองลง rear แล้วพอ Solid Burning ลง rear ถอด soul หนึ่ง Solid Burning จะพลังบวก ห้าพัน แล้วด้วยความที่ Vanguard เป็น Ultimate Final ฉะนั้น มันจะ Ultimate Final จะคีจะมีสองคี แล้วพอตี ไม่โฟกัสเดี๋ยวกันนะ แล้วก็เมื่อ Ultimate Final ตี ถ้ามี Geed Solid Burning ใบนี้ อยู่ในสนาม จ่าย blast หนึ่ง soul หนึ่งเพิ่มอีก แล้ว Ultimate Final จะบวกหมื่นห้าบวกได ก็ตีเท่าไหร่วะสองหมื่นเจ็ด สองหมื่นเจ็ดสองคีสามไดน้องๆสไตล์เลยอะ <laughs> เหมือนสไตล์เลยนี่หว่าเฮียยัง ยังโหด น่ากลัว น่ากลัว อ๋อ ก็จะเล่นคู่กันอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น Exit X Beta Spark Armor นะครับ Text Main Phase ใช้จากช่อง van counter blast หนึ่งเก็บ rear ที่ชื่ออุลตร้าแมนหนึ่งใบเข้า soul จั่วหนึ่ง unit นี้บวกหมื่นห้าจนจบ turn ถ้านำการ์ดที่ชื่ออุลตร้าแมน X หรือ Exit X ในชื่อการ์ดเข้า soul ด้วย cost นี้ unit นี้จะบวกไดด้วย อืม ไอ้นี้ก็ทำนองแบบ buff ตัวเองอีกแล้ว อีก text van rear ใน turn คุณถ้ามี Exit X อยู่ใน soul แล้ว van คู่แข่งเป็นเกรดสามสูงกว่าบวก cri ทันที เชดเจ๋งว่ะไอ้เทคแม่งดูดีเลยอะ <laughs> มันก็หา Exit X มาดูก่อนจำได้มันอยู่ตรงนี้แหละ เออ นี่ไง Exit X นะครับ มาตี van อยู่นี้บวก สามพันจนจบ battle แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้วิ่งเข้า soul ที่ text หรือ cost ของ unit ที่ชื่ออุลตร้าแมน X หรือ Exit X ได้ไง dam หนึ่ง ธรรมดาไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ตัวนี้ Zero Beyond เมื่อลงสนามใช้เทคข้างล่างตามชื่อการ์ดใน soul ถ้ามี X หรือ Exit X soul charge หนึ่งถ้ามีกิงกะบวกหมื่นถ้ามี Victory บวก shield หมื่นถ้ามีอุลตร้าแมนออฟหงาย dam หนึ่งไม่วิจารณ์มาก <laughs> ไอ้นี่ก็น่าจะค่อนข้างเป็นตัวสารพัดประโยชน์นั่นแหละ ขึ้นอยู่กับว่าใน soul เรามีอะไรให้เล่น ไอ้นี่ เอ้า ไอ้นี่เป็น burn ไหมใช้งานจาก soul ดึงการนี้ลงจาก soul จาก soul ลง drop zone soul charge สองชี้ unit หนึ่งใบบวกสามพันอีก text continue rear guard ถ้าคุณมีอุลตร้าแมนกาแล็กซี่ไฟ New Generation Hero อยู่ใน soul unit นี้จะมี text intercept อ๋อ ก็คือถ้าเกิดใช้ตัวเริ่มเป็น New Generation นั่นแหละ มันก็จะ intercept ได้นะครับ ไม่มีอะไร เป็นเกตหนึ่ง intercept ได้ ส่วนไอ้นี่เป็น Geed Acro Acro Smasher เมื่อลงสนาม soul หนึ่ง soul charge หนึ่งนำเกรดสองต่ำกว่าจาก drop หนึ่งใบเข้า soul อ๋อไว้เพิ่ม soul อ๋อ มันจะเอาไว้เล่นกับไอตัวเอ่อ Zero Beyond ตัวนี้ ส่วนไอเป่าขลุ่ยนี่ Victory Knight เมื่อลงสนามจากมือ counter blast หนึ่งดู top ห้าโชว์เกรดสามที่ชื่ออุลตร้าแมนจากในนั้นหนึ่งใบนำขึ้นมือสับกอง ไอ้เหี้ยยังเก่ง ใช้ในใช้ในบิวไหนก็ได้ด้วย ขอให้คุณเล่น van เป็นอุลตร้าแมนก็พอ <laughs> แล้วก็ตัวนี้กิงกะสโตเรียมเมื่อลงสนาม soul blast หนึ่งอยู่นี้ shield บวกหมื่นอ๋อ เมื่อลงการ์ดนะครับ อีกเทคบอกถ้าคุณมีอุลตร้าแมนในชื่อการ์ดสี่ใบหรือมากกว่าอยู่นี้จะบวกอีกห้าพันโอ้ กล่องนี้แม่งดูดีกว่าไอ้กล่องนี้อีกอะ <laughs> ส่วนตัวนะ ไอ้เบอร์สี่นี่ดูเก่งดี แต่ว่าเท่าที่ดูนะครับ ถ้าเกิดจะเล่นอุลตร้าแมนมันก็ต้องซื้อทั้งสองกล่องนั่นแหละ เพราะว่ามันก็มีบางใบที่ต้องใช้ร่วมกัน นะครับ อย่างเช่นตัวหาของ เออ ตัวนี้ หรือว่าอย่าง Exit X ซึ่งมันจะเป็นต้องเอามาใช้กับบางตัวใน กลุ่มของอุลตร้าแมนดำพวกนี้นะครับ มีบางใบแหละจำไม่ได้ละ <laughs> ความจำสั้นนะครับ แต่เท่าที่ดูคือในชุดนี้ ในชุดเบอร์สี่นะครับ จะเป็นแนวแบบ ปั๊มพลังตัวเอง แล้วก็บวก เพิ่มเทคตามจำนวนตามชื่อที่ต่างกันของบรรดาอุลตร้าแมนที่อยู่ใน soul ของเรานะครับ อันนี้จะเป็นสไตล์แบบไดเมนสายขาว เน้นเน้น van เก่ง van เราเก่งไว้ก่อนประมาณนี้นะครับ จริงๆคือมันก็สามารถเล่นร่วมกับ เอ่ออุลตร้าแมนดำได้แหละถ้าเกิดจะเล่นนะนะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคุณจะจัดแบบไหน แต่ว่าเท่าที่ดูเทคนี่คือน่าสนใจมากทั้งคู่เลยทั้งเบอร์สามเบอร์สี่นะครับ นี่ออกแบบได้ดีทีเดียว ส่วนหลังกล่องนะครับ มันจะมีบางใบที่ไม่ได้อยู่ในชุด อันนี้ต้องหาเอาเองก็จะเป็น Beta Spark Armor ตัวนี้นำ rear ของคุณที่ชื่ออุลตร้าแมนหนึ่งใบเข้า soul จั่วหนึ่ง unit นี้บวกหมื่นห้าจบ turn ถ้าดึงอุลตร้าแมน X หรือ Exit X เข้า soul ด้วย cost นี้ไอ้นี่บวกไดด้วย อีกเทคบอกใน turn คุณถ้าคุณมี Exit X อยู่ใน soul และคู่แข่งเป็นเกรดสามสูงกว่าไอ้นี่บวกขี อีกแล้ว <laughs> ตัวบวกคีอีกแล้ว ส่วนนี้เป็นเอ่อ full art นะครับ ไม่มีอะไร Zero Beyond Kick ตัวนี้เป็นเกรดสามนะครับ เมื่อลงสนาม search เกรดสอง หรือต่ำกว่าที่ชื่ออุลตร้าแมนหนึ่งใบจากกองนำเข้าสู่ soul แล้วสับกอง อีกเทคบอกเมื่อตีถ้าคุณมี soul สี่ใบหรือมากกว่าที่มีชื่ออุลตร้าแมน จ่าย counter blast สองจนจบไป turn unit นี้จะพลังบวก สองหมื่น และคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่มีเทคพิทักษ์จากมือลงประกาศได้ ถ้า unit นี้อยู่บนช่อง rear ให้นำ unit นี้วิ่งเข้า soul ไป อืม นะครับ ผมไม่ได้อ่านเทคของไออุลตร้าแมนดำหลังกล่องนี้ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ไปนี่ ไอฟอร์ดฟิลนี่ เป็นเกรดหนึ่ง เมื่อ boost ถ้าพลังของ van คู่แข่งเป็น แปดพัน หรือน้อยกว่า soul blast หนึ่งจนจบไป turn ถ้าคู่แข่งจะ call guardian จากมือต้อง call สองใบหรือมากกว่า อ๋ออันนี้เป็นปั๊มธง ปั๊มธง เทราแฟนทัสมาใช่ไหม เริ่มงง ช่างมันละกัน <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ่ออุลตร้าแมนในชุด ศูนย์สามศูนย์สี่ นะครับ ถือว่าเทคน่าสนใจทีเดียวก็ คุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ไปหาซื้อตามร้านค้ากันได้นะ วันที่คลิปออกก็ มีวางขายแล้ว นะครับ ไม่ไม่แน่ใจเรื่องราคา มันน่าจะมีราคาเขียนไว้ไหม จำไม่ได้ เดี๋ยวนะ หาไม่เจอ ราคาระบุณจุดขายนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านว่าเขาจะขายเท่าไหร่ นะฮะ ก็ลองไปหาดูตามร้านการ์ดทั่วไปได้นะครับสำหรับชุดนี้แฟนๆอุลตร้าแมนน่าจะชอบ นะครับ สำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ